ขวด นี่คือเชื้อเห็ดระโงกค่ะนี่ เชื้อเห็ดระโงกแล้วมื้อนี้จะมาปลูกกัน สวัสดีค่ะช่อง pa.d Channel มื้อนี้ก็มา ป่าข้างหลังเห็นวะค่ะ จะมาปลูกเห็ด ปลูกเห็ดระโงก ตอนแรกปลูกข้างนั้นข้างนั้น ปลูก ต้นยางนาเนาะอันนั้นต้นยางนา มื้อนี้จะปลูกทางนี้อ่ากลับมาข้างหลัง ค่ะมื้อนี้จะปลูกนี่ ต้นไม้เก่าๆแก่ๆ ค่ะมื้อนี้จะมาปลูกป่านี่ ปลูกป่าเห็ดระโงก ป่าไม้ ป่าไม้ก็มีเห็ดละล่ะมีเห็ดดินเห็ดแดงเห็ดหลายเห็ด เห็ดระโงกก็มี ได้จะปลูกเพิ่มอีกค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ปลูกแล้วมันเหลืออยู่ครึ่งขวด นี่คือเชื้อเห็ดระโงกค่ะนี่ เชื้อเห็ดระโงกแล้วมื้อนี้จะมาปลูกกัน ปลูกเห็ดระโงกก็มี นะ น้ำ แล้วก็เชื้อเห็ด แล้วก็อันนี้ เชื้อเห็ดผสมเสร็จแล้วอยู่ในบัวแล้วก็อันนี้เป็น ฝุ่น ปุ๋ยคอก ขี้วัว นี่มองที่จะมาปลูกเห็ด แต่ก็มีเห็ดอยู่แล้วบางส่วน อ่าเห็ดเกิดแล้ว อันนี้เห็ดเกิดธรรมชาติของเขาตรงนี้ป้านี่เขาเกิดอยู่แล้วนะ เห็ดแดงขายาว เนี่ยก็จะปลูกเห็ดเนี่ยปลูกอันนี้ ปลูกด้วยกันค่ะ อ่าเราก็เอา โอ้โหหนัก เชื้อเห็ดราดราดลงไปเลย ชุ่มเนาะ จ้า นี่อีกวงหนึ่งจะปลูก นี่ วงใหญ่เลย เห็นปะ นี่ รอบต้นใหญ่เลย ขุดดิน ขุดดิน ขุดดินรอบ เจอเห็ดอีกแล้ว เกือบเสียมนี่เกือบทับนี่นี่เห็ด โอ้เจอเห็ดแดงขายาวอีกแล้วค่ะนี่ โอ้ย เนี่ย โอ้ย โอ้ยหัก อุ้ยนี่ดิ เห็ดดินขาว อันนี้เห็ดดินขาวโห เกิดตรงนี้เลยเหรอ นี่ นี่เห็ดดินขาว ว้า <laughs> เห็ดดินขาว เห็ดแดง
ค่ะ เดี๋ยวปลูกอีกวงค่ะ ตอนนี้มีผู้ช่วยค่ะ เดี๋ยวปลูกอีกวงพรุ่งนี้ ปลูกในสไตล์ของผู้ช่วยค่ะ มาดูด้วยกันค่ะ ผสมหัวเชื้อกับน้ำค่ะ หัวเชื้อ เห็ดระโงกกับน้ำค่ะ ผสมให้เข้ากัน ค่ะ แล้วก็ไปราด ไปราดรอบต้นต้นไม้ที่ขุดไว้ค่ะ ตอนแรกราดน้ำอ่า น้ำเปล่าไปแล้ว ตอนนี้ราดน้ำเชื้อค่ะ น้ำเชื้อเห็ดระโงก ไปดูใกล้ๆกันค่ะ ค่ะ อันนี้ราดน้ำเชื้อเห็ดระโงก โรยปุ๋ยคอกค่ะ โรยปุ๋ยคอกทับ น้ำเชื้อเห็ดระโงกที่ราดไว้ค่ะ โรยให้เต็มเสร็จแล้วก็จะ กลบด้วยดิน พอกลบด้วยดินแล้วก็จะเอาวัสดุ มากลบอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ ราดน้ำ ทับวัสดุอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ เห็ดแดงที่ที่เก็บได้มากอะ บี้บี้บี้แล้วก็โรยลงไปเลยค่ะ โรยลง ตามทับไปเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะ กลบดิน แล้วก็จะเอาวัสดุมาคลุม เสร็จแล้วก็จะราดน้ำอีก เหมือนกันทุกครั้งค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะหวังว่าคลิป นี้คงจะมีประโยชน์กับ เพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ ถูกใจฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ